สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้อถักอีกตัวหนึ่งค่ะ พอดีเสื้อตัวนี้นะคะ มาจากแบบเสื้อเด็ก มาจากเสื้อตัวนี้นะ ของเด็กเล็กเนี่ยค่ะ เห็นแล้วน่ารักมากเลย ก็เลยอยากจะถัก คือถัก แต่ว่าก็แปลงแบบเขานิดนึงนะคะ ด้วยเราอายุ 60 นะ กับเสื้อเด็ก มันก็ ถักออกมาแล้วก็สวยอยู่นะคะ แต่ว่าของบุปผาเนี่ยยังไม่ได้ติดโบนะ ยังไม่ได้ติดโบ ก็แปลงแบบเขานิดนึงค่ะ อันนี้คือต้นแบบนะ ต้นแบบที่เราเอามาประยุกต์ถักเป็นเสื้อของเราเนี่ยค่ะ เป็นเสื้อตัวหลวมๆนะ ชายบานๆอย่างเงี้ยค่ะ ชายบานๆนะ อันนี้ได้ไอเดียมาจากเสื้อเด็กตัวนี้นะ เป็นลายตาข่ายเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู พอมาอยู่ บนคนถักแล้วเนาะ <laughs> พอมาอยู่บนคนถักแล้ว อันนี้จะเป็นเสื้อสีเนื้อนะคะ เสื้อสีเนื้อนะ เสื้อสีเนื้อ ทีนี้ว่า พอถักออกมาแล้วก็สวยอยู่ ด้วยที่ถ่ายมันจะซีดๆสีมันเนื้อนะ มันกลมกลืนเข้ากับ ตัวบุปผาเลยอะ แต่บุปผาว่ามันก็สวยดีนะ พอดีว่า บุปผาใส่ ชุดเดทอะค่ะ มันจะเป็นสายเดี่ยวเนาะ สีเขียว สีเขียวเข้ม สีเขียวเข้ม มันก็เลยเห็นตัวเสื้อไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเสื้อกันค่ะ อันนี้ไหมนะคะ ไหม เดี๋ยวแนะนำไหมก่อนเนาะ เผื่อหลายท่านอยากจะถัก ตัวนี้ไหมบุปผาใช้ไหมซัมเมอร์เบอร์ 20 นะคะ ของวีนัสนะ ถ้าวีนัสจะให้ค่าโฆษณาก็ได้นะคะ เพราะถักอยู่ประจำ อันนี้นะคะก็คือใช้ไหมซัมเมอร์เบอร์ 20 ของวีนัสค่ะ 20 มันจะใหญ่กว่าเบอร์ 16 นะคะ จะใหญ่กว่าเบอร์ 16 เนาะ ส่วนเข็มบุปผาใช้เข็ม 0.95 mm นะคะ เบอร์ 7 ค่ะ เบอร์ 7 นะ 0.95 mm นี่นะคะ สำหรับถัก อันนี้สีของไหมนะคะ จะเป็นสีนี้นะ สีประมาณสีกะปิเขาเรียกสีอะไรนะ สีกะปินะ สีเนื้อเนี่ยค่ะ เส้นมันจะประมาณนี้ แต่โทรศัพท์สีมันจะเพี้ยนๆหน่อยนะ สีมันจะแบบไอ้นี่หน่อย สีมันแปลกๆหน่อย แต่จริงมันจะเข้มกว่านี้สีกะปิอะค่ะ ทีนี้เสื้อตัวนี้นะคะ ตรงขึ้นคอเนาะ ขึ้นคอ บุปผายังใช้ตัวนี้ทำมาหากินอยู่นะคะ เพราะว่า ตอนขึ้นคอนะคะ เพราะเราถักจากคอลงมาเนาะ ทีนี้ในการแบ่งนะคะ ท่านผู้ชมจะถักเนาะ อันนี้ของบุปผาเนี่ยใส่เสื้อผ้า บุปผาใส่ตั้งแต่ M L แล้วก็ XL นะบุผาใส่เสื้อผ้านะ3ไซส์นะ3ไซส์ก็คือถ้า M จะพอดีหน่อยถ้า L ก็จะใหญ่ขึ้นมา XL ก็ใส่ได้อันนี้โซ่ที่ทำที่ตรงคอเนี่ยค่ะที่บุผาใส่นะบุผาใช้60โซ่ค่ะ ฝั่งละ60โซ่เท่ากันหมดเลยนะเท่ากันหมดเลย60โซ่เท่ากันหมดเลยค่ะทีนี้เราจะมาตรงนี้1โซ่ตรงนี้1โซ่ตรงนี้1โซ่ มันจะรวมแล้ว244โซ่ค่ะถ้าท่านผู้ชมเป็นคนตัวเล็กนะคะโซ่ตรงนี้ให้ลดลง อาจจะเหลือ50โซ่4ด้านก็200โซ่บวกมุมเป็น204โซ่อย่างนี้ก็ได้ค่ะ ท่านถักดูนะแล้วก็มาทาบตรงคอดูนะคะถักโซ่เสร็จแล้วมาทาบตรงคอดูว่ามันกว้างหรือแคบขนาดไหนนะคะ อันนี้ก็คือตัวที่ขึ้นต้นจากคอนะเสื้อตัวนี้ถักจากคอลงไปค่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวเสื้อกัน ทีนี้ตัวเสื้อตัวนี้บุผาจะไม่มาสอนถัก ให้ดูนะเพียงแต่เอาเสื้อที่ถักเสร็จแล้วนะคะ มาแนะนำท่านผู้ชมว่า ใส่แล้วเป็นยังไงบ้างเนาะตามแบบ ทีนี้ตัวนี้ค่ะบุผาทำจากคอลงมาเนาะทีนี้ว่าบุผาเก็บตัว X เนี่ยค่ะ2รอบตรงเก็บตรงคอนะเพื่อไม่ให้มันย้วยมันไหลนะ ทีนี้ก็ทำตรงแบ่งคอเนี่ยค่ะตรงแบ่งคอเนี่ยบุผาใช้3โซ่นะคะใช้3โซ่3โซ่ ทีนี้ว่า ตรงนี้ค่ะเพราะมันจะต้องเพิ่มไหล่ใช่ไหมคะเพิ่มไหล่ บุผาก็ใช้3หลักนะคะ3หลัก3โซ่3หลักทำอย่างนี้ลงไปจนถึงวงแขนเนาะวงแขนเนี่ยค่ะ ถักด้วยพันหัวเข็มหลักนะคะพันหัวเข็ม1ครั้งอันนี้นะวิธีแบ่งแขนนะ จากคอลงมารอบแรกเนี่ยบุผาจะไอ้นี่นะตรงเนี้ยค่ะ ตรงหลักที่พอ60โซ่แล้วใช่ไหมคะไอ้61เนี่ยเราจะมาขึ้นตรงนี้นะ เนี่ยค่ะ ทำลงไป อยู่ที่ว่าวงแขนของเราเนี่ยเท่าไหร่ วงแขนของเรานะแล้วก็พอถัก ด้วยหลักเนี่ยค่ะจนจบแล้ว เราก็มา วัดดูว่าวงแขนของเราเนี่ยได้ไหม ถ้าได้เราก็หยุดแล้วก็ถึงมาทำโซ่เนี่ยก็คือ5โซ่ เว้น1ช่องนี่นะคะ ถักด้วยโซ่5โซ่ เว้นเนี่ยค่ะ1หลักเว้น1หลักเนาะถักลงไปอย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆตามความยาวตามที่เราต้องการ ตามที่เราต้องการถ้าตามแบบของเสื้อเด็กนะคะเขาจะถักตรงนี้เป็นระบายโซ่ด้วย แต่ทีนี้บุผาว่ามันเยอะไปอ่ะมันคือถักแล้วเหนื่อยเอาง่ายๆ <laughs> ก็เลยไม่ถัก ทีนี้ก็ต่อโซ่ออกมาตรงแขนเนี่ยค่ะ ออกมาเป็นประมาณแขนกระดิ่งท่านผู้ชมจะทำ เผื่อมาหน่อยก็ได้เนาะ เผื่อมานิดนึงก็ได้แล้วแต่ความเหมาะสมของท่านผู้ชมนะทีนี้บุภา ก็ไม่ได้ไล่วงแขนนะบุภาถักออกมาเลยค่ะก็จะเป็นท้องแขนอย่างนี้เป็นย้วยอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเราจะทำให้มันเป็น ทำเป็นอีกอันหนึ่งนะที่มันเป็นเหมือนแขนตรงนี้ให้มันโผล่เยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านผู้ชมก็อาจจะ ลดละตรงเนี้ย ก็ลดลงไปฝั่งนี้ก็ลดลงไปมันก็จะเป็นเหมือน รูปโค้งๆอ่ะรูปโค้งๆนะก็ได้ ตรงแขนนะ อันนี้ไม่มีตายตัวแต่อย่างเงี้ยบุผาออกมาบุผาว่ามันก็สวยนะ แล้วก็ตรงชายเนี่ย มันยาวนะคะมันยาวนะมันยาวเป็นตัวหลวมๆทีนี้ว่าตรงเนี้ยบุผายังว่าพอใส่แล้วมันไม่ติดโบ มันก็ได้ประมาณหนึ่งนะแต่ถ้าติดโบมันจะหวานขึ้นอ่ะทีนี้บุผาว่าบุผาจะถักเป็นเล็กๆแล้วก็มาเป็นโบนะเป็นโบติดอ่ะโบเล็กๆอ่ะ เป็นเหมือนเล็กๆมาติดเพิ่มแต่ก็ยังอยู่ว่าจะขี้เกียจไหม <laughs> แต่เสื้อตัวนี้คนไซส์ใหญ่ใส่ได้นะคะตัวนี้ด้วยที่มันเป็นโซ่เฉยๆนะเป็นโซ่เฉยๆมันก็จะถักได้ไวค่ะถักได้ไว ถักได้เร็วอ่ะถักได้เร็ว ตัวนี้แต่ว่าออกมาสวยนะบุผาว่าออกมาสวย เสื้อข้างในอยู่ที่ว่าเราจะใส่เสื้อยืดใส่อะไรก็ได้ค่ะอย่างสาวๆเนี่ยก็ใส่กับกางเกงขาสั้นได้เลยนะตัวเนี้ย คนที่มาใหม่เด็กๆก็ทำได้เลยค่ะทำได้เลยนะถักจากคอลงมาเป็นหลัก แบ่งให้เท่ากันสี่ด้านเท่ากันเนาะตรงนี้ก็มาต่อแขนแล้วก็ต่อชายลงมา ทีนี้ถ้าไม่อยากทำพัดก็ได้ หรือจะไปทำแบบอื่นก็ได้ตรงชายนะคะก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะอันนี้บุภาก็ จริงๆตรงนี้มันจะต้องได้5นะ ถักหลักแต่ว่าทำไปแล้วก็จบไปแล้ว มันก็เลยแบบ แปลกๆอยู่นะแต่ว่าก็ได้อยู่เพราะว่าเราทำเหมือนกันเนาะอันนี้ ก็มาแนะนำท่านผู้ชมบุภาว่าใส่มันก็โอเคอยู่นะ ก็โอเคอยู่นะ ได้อยู่อะ มีความรู้สึกว่าได้อยู่ พอดีถ่ายไอ้กล้องอัตโนมัตินะถ่ายสวยไงถ่ายสวยมันก็ เลยซีดไปนิดนึง เดี๋ยวหาที่มันไม่ซีดให้ก่อน ที่มันเข้มๆให้ก่อน หาเจอไหมไม่เจอ อันนี้พอได้ไหมพอได้อยู่ตัวเสื้อ นะคะ มันก็จะเป็นเสื้อใส่สบายสบายอีกตัวหนึ่งนะใส่สบายสบายอีกตัวหนึ่ง มันจะเป็นตัวหลวมๆไม่ได้ไม่สวย เอาเป็นว่าเอาดูของเด็กไปแล้วกันเนี่ยค่ะ ถักให้เด็กก็ได้ผู้ใหญ่ก็ได้ แต่ว่าถ้าทำตรงเนี้ย มันก็จะออกมาสวยอยู่นะทำรอบเลยจริงๆแล้วตรงเนี้ยค่ะ ตรงเนี้ย โซ่เนี่ยทำรอบด้านหน้าด้านหลังเลยก็จะสวยอีกแบบหนึ่งแต่ทีนี้ด้วยบุปผาผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่ มันก็จะพองไปไหม ก็เลยไม่ทำตรงนี้แต่ถ้าของเด็กเขาก็น่ารักนะเด็กก็ไม่มีหน้าอกไม่มีอะไรก็น่ารักแต่ว่าของเราเนี่ยเราผู้ใหญ่ก็เลยลองทำแบบนี้ดูบุปผาว่ามันก็โอเคนะเป็นเสื้อใส่แบบลำลองใส่สบายๆของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันต้องมีโบตรงนี้นะบุปผารู้สึกว่ามันต้องมีโบอ่ะมันต้องมีอ่ะ <laughs> คือเหมือนประมาณว่าพอมันไม่มีโบมันล้นๆไงเดี๋ยวบุปผาว่าจะไปถักแล้วก็มาติดให้มันหน่อยให้มันจะได้ดูแบบเพราะมันเรียบมาจากข้างบนใช่ไหมคะมันเรียบมาเลยอ่ะ พอมันเรียบมาเลยแล้วมันไม่มีโบอ่ะแต่ว่าทีนี้ว่าตรงริบบิ้นอะไรเงี้ยแต่ที่ริบบิ้นมันจะซักแล้วมันจะลำบากไงบุปผาก็จะถักเป็นถักอ่ะถักเป็นโบอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองดูว่ามันจะได้โบแบบไหนนะ แต่ว่า ตัวนี้ถ้าขายเสื้อตัวนี้นะ ถ้า1,000บุปผาก็ขายนะถ้ามีคนจะซื้อนะตอนนี้1,000แต่ถักใช้เวลานานอยู่นะตรงโซ่เพราะด้วยมันเสื้อตัวใหญ่ค่ะเสื้อตัวใหญ่แล้วของบุปผาใส่เนี่ยมันใส่ XL เนาะใส่ตัวใหญ่ คือเปลืองทั้งไหมเปลืองทั้งพลังงานนะพูดง่ายๆมันเสื้อตัวใหญ่มันก็เลยอาจจะต้องใช้เวลาในการถักเยอะนิดนึงค่ะทีนี้ว่าคลิป พักหลังเนี่ยก็คือส่วนใหญ่จะเอาเสื้อ มาให้ท่านผู้ชมดูถักเสร็จแล้วอย่างเงี้ยค่ะใส่แล้วเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยนะมาให้ท่านผู้ชมดู ก็จะเป็นประมาณนั้นแต่ว่าไม่ได้มาสอนถักเนาะเพียงแต่มาแนะๆกันเพราะว่ามันมีก่อนหน้านั้นก็มีคลิปสอนไว้เยอะแต่ของบุปผาเนี่ยจะไม่ทำจนครบ เหมือนประมาณว่าตัดต่ออะไรเงี้ยค่ะยังไม่ได้ตัดต่อให้เนาะตัดต่อแต่ทำวงแขนมันก็ไม่ยากค่ะเพราะเราถักมาถึงตรงนี้เราก็ถักต่อแขนแค่นั้นเองก็จะไม่ได้ยากถ้ากรณีอย่างเงี้ยเราก็ถักต่อจากตรงเนี้ยออกมาเป็นโซ่ล้อมเลยมันก็ได้ค่ะ ก็อยู่ที่ท่านผู้ชมนะว่า จะทำแบบของเด็กไหมหรือจะทำเหมือนของบุปผาว่า ก็โอเคนะดูผู้ดีผู้ดีนะดูผู้ดีนะ <laughs> ดูผู้ดี ดูแบบโอเคนะ คือรองเท้าพอดีมีรองเท้าสีครีมด้วยก็ใส่แต่ว่าพอถ่ายแล้วมันก็ไอ้นี่นิดหนึ่งนะจริงๆแขนนะจริงๆถักมาเป็นบานเลยนะ แต่ว่าพอเลยรื้อแล้วก็เหลือแค่นี้ หรือไปก็เลยไม่ทำต่อแล้วเอามาประมาณนี้ก็ได้อยู่ ก็เลยมาแนะนำท่านผู้ชม ลองทำกันดูค่ะ หลากหลายแบบหลากหลายวิธีนะ เนี่ยคนวัย 60 นะ ก็ยังใส่ได้อยู่ค่ะ เสื้อถักนะ ยังไปทำงานอะไรได้อยู่เนาะ ยังเป็นเสื้อที่สวยอยู่นะ ในสายตาบุปผา ถ้าคนที่ชอบนะ ยังไงก็ชอบอยู่นะ ก็ทำไปหลากหลายแบบลองดูค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ